ที่ญี่ปุ่นมีบาร์เปิดใหม่ครับ แต่ว่าผมคงไม่ไปลองหรอก เพราะว่ามันคือบาร์ตบครับ ฟังไม่ผิดครับ มันคือบาร์ตบหน้า ซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินให้คนเนี่ยมาตบเรา <laughs> ตั้งแต่ 300 ถึง 500 เยน ก็ราวๆ 70 ถึง 100 กว่าบาท แต่มันให้คนมาตบเราอะเธอ มันก็แปลกๆนะ แต่ที่ญี่ปุ่นมีแล้ว เป็นบาร์นี้ ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็เอาไปพูดแล้วว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่แบบผิดเพี้ยนแล้ว มันประหลาดประหลาดเนาะ เราก็จะเห็นบาร์ญี่ปุ่นเนี่ยมีแบบบาร์ maid บาร์อะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักนึกออกไหมมีแบบ ไล่มนต์คาถา มีแบบเหมือนเป็น feel แฟนอะไรเงี้ย คือถ้าไปญี่ปุ่นอ่ะจะมีอารมณ์แบบเนี้ยเยอะนะครับ เป็นคาเฟ่ในลักษณะนี้ แต่บาร์แบบ บาร์ตบเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะ แต่ว่าบาร์ที่ระบายอารมณ์สมัยก่อนเราก็มีนะ ตอนปัจจุบันก็ยังมีอยู่เป็นแบบปาจานปาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะก็ต้องยอมรับเป็นเมืองที่กดดัน เป็นเมืองที่เขาค่อนข้างเราเรียกว่าอะไรอะบ้างานเนาะ บางทีเราก็จะเห็นผู้คนที่ทำงานหนักเนี่ยสลบตรง ถนนอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ เสียชีวิตจากการทำงานก็มีนะ ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าบาร์ตบเนี่ยเราว่ามันก็แปลกๆเนาะ